จังหวัดศรีสะเกษครับเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยที่จังหวัดศรีสะเกษครับซึ่งงานนี้นะครับจัดขึ้นที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษตลอดจนภาคีเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาคประชาชนนะครับร่วมจัดเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษพร้อมโชว์ชุดการแสดงสุดอลังการอารยธรรมแห่งศรัทธามนตราศรีพฤกเทศวรนะครับตำนานการสร้างเมืองศรีสะเกษโดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตครับผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดงานพร้อมชมการแสดงชุดอารยธรรมแห่งศรัทธามนตราศรีพฤกเทศวรตอนกำเนิดเทวราชาสถาปนาศรีพฤกษ์ ศรีพฤกเทศวรนะครับเพื่อบอกกล่าวขานถึงประวัติศาสตร์โบราณและก็อารยธรรมอันยิ่งใหญ่ที่เคยเจริญรุ่งเรืองมากกว่า
ครับ
หนึ่งพัน ปีและก็วีรกรรมของบรรพชนคนศรีสะเกษที่เคยร่วมสร้างบ้านแปลงเมืองร่วมกับกษัตริย์ของโบราณโดยเฉพาะพระเจ้าชัยวรมันที่สองนะครับจนเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ปรากฏนะครับจารึกเป็นอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ที่เชื่อมโยงความเป็นเมืองศรีสะเกษจากอดีตจนถึงปัจจุบันนอกจากนี้ครับมีการแสดงประเพณีศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิต วิถีชีวิตของชนสี่เผ่าก็คือลาวเขมรกุยและเยอนะครับเช่นการจำลองบ้านคนสี่เผ่าการแสดงประเพณีศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนสี่เผ่า
ครับ
ตลอดจนการจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปนะครับของอำเภอต่างๆก็มารวมกันไว้ที่งานนี้รวมไปถึงการถ่ายรูปติดสแตมป์ที่ระลึกของไปรษณีย์ศรีสะเกษการประกวดของดีจาก ยี่สิบสอง อำเภอสัมผัสวิถีของดีคนสี่เผ่าแบบครบครันครบจบในหนึ่งงานนั่นเองนะครับ
อืมดูสีสันของงานแล้วน่าตื่นเต้นน่าติดตามมาก
ใช่ครับ
ใช่ครับก็คือ
เลยเนาะ
สวยงามมากอยากที่จะไปอ่ะแต่
อืม
อืม
ปีหน้าละกัน
อ่า <laughs> บินนี้ไม่ทัน
เมื่อกี้ไอ้กี้เมื่อกี้ผมเห็นว่าการแสดงก็คือหลายๆที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเป็นใช้คนจริงก็จริงแต่ว่าสัตว์ที่เอามาร่วมในการแสดงเนี่ยเป็นของปลอมแต่ว่าในเนี้ยเมื่อกี้ที่ผมเห็นอ่ะเป็นของจริงเอามาการแสดงเลย
ครับ อืม ก็เป็นสัตว์จริง ฮะ อ่า อ่า เป็นของจริงเออ
คนจริงและ
โอ้โห
อ๋อ
แสดงจริงไม่ใช่ stand-in นะ
อ่า
อ่ะ